สวัสดีครับ ผมธีป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ วันนี้มาแนะนำ สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า Lda สีบรอนซ์เงินนะครับ โปรโมชั่นดาว สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า สี่หมื่นเก้าพัน ได้อะไรบ้าง สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า Lda สีบรอนซ์เงินนะครับ โปรโมชั่นดาว สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ แต่งให้สวยๆเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูล้อกันนะครับ ล้อ สิบแปด นะครับ ยางกลางโหลดหน้าสองหลังสามนะครับ น็อตล้อสีครอบดุมสีครอบเบรกสีเลือกได้นะครับ อ่า คันนี้ลูกค้าไม่เอากระบะไลเนอร์นะครับ เปลี่ยนเป็นล้อ เอ็น ไฟว์ นะครับ แต่งให้สวยๆเลย ลูกค้าไม่เอากระบะไลเนอร์นะครับ เปลี่ยนเป็นล้อ เอ็น ไฟว์ นะครับ หรือเบาะหนัง หรือดิฟฟี่นะครับ เลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านล่างกันนะครับ อ่า หลบป้ายงานใดนะครับ ท่อออกท้ายปลายใดนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับ
และสูบตั้งแต่อายุยังน้อยพบว่า
อ่า คันนี้เป็นเบาะผ้านะครับ
มีอุบัติการณ์ปัญหาหลอดเลือดตีบตันเร็วโรคปอดจากควันบุหรี่ครับนายแพทย์ ก็ร่างกายครับเมื่อบุหรี่ที่สูบมีผลต่อปอดได้แก่หอบหืด อาจสูบบุหรี่หรือเลิกสูบบุหรี่ได้นะครับทำให้การทำงานของปอดดีขึ้น แทรกซ้อน มะเร็งปอดเกิดจากเทียบเท่ากับคนที่
แต่งให้สวยๆเลยนะครับ สนใจ สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า Lda สีบรอนซ์เงิน โปรโมชั่นดาว สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ รบกวนกดมุมขวาล่างนะครับ จะมียอดผ่อนแล้วก็ช่องทางการติดต่อนะครับ รบกวนกดถูกใจ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ